สบายดีสบายดียองหน้าไปไหลเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกผู้ทุกคน มามามาวันนี้เฮามากินข้าวนำกันเด้อ ได้ของกินอีกแล้วพี่น้อง นี่ ตำหยังตำกุ้ง ตำกุ้งใส่เส้น ถั่ว ตำใส่กันเลย มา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  แซ่บแซ่บ นี่ ขัวหัวกุ้ง ย่างซีนแหงไก่ ไอ้ อาหารข้าวเหนียว แซ่บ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 มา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  ที่ข้าวแรกนำกัน
เออเออเออนี่นะ
นะ
แกบุย
แม่แม่ ครับ
เจ้าก็โพดโพเนาะ ปุ่มกดไลค์อยู่หันตาแตกติบ่เห็นหันกดให้นี่ติ สิตายที่คันกดน่ะ กดได้พวกละลองมากๆเนาะ
มามามา กินเลย
ตำเนี่ยเครื่องเปียก
ตำเส้นกับ แซ่บ ไข่
อู้ถอดกรอบพอ
ปิ้ง
ถอดแห้งพอ มันเลยกรอบ
มันแห้งเลยเด้
ถอดจ่วยถอด
ตากมันแห้ง
มันแห้งกินเลยก็ได้ไม่ต้องถอด
แต่บ่ช่วยเหลือประเทศชาติลาวบ่ช่วยเหลือประชาชนลาว ກົງກັນຂ້າມໄປຊ່ວຍເຫຼືອປະເທດໄທ
มันเป็นการตลาดเถอะเนาะอย่าง
กุ้ง ตำกุ้งกับเส้น ครับ
เอาอยู่
เออแจ่วเนี่ย
เจียว
กุ้งเสียบ
กุ้งเสียบเจียววาง อยู่เขา
แซ่บ มันเมิดอยู่ สิเป็นเดือนแหละเครื่องกระสอบ
กินคนเดียวตอนที่วัดวะ
ข้าวใหม่ ครับ ครับ
ครับ อืมกุ้ง
แล้ววง
จักโตไป เอาก็สิบ
โอ้
เกินบ่
ลายเติมหน่อย
สามสิบบาท
ลายเติม
เอาก็สามสิบโต
โอ้
เกือบจำซื้อตัวละบาทเนาะ
อืม นี่ไปไข่ใช่ไหม เอา
ไข่นกกระทะ
อืม ทำไมแสบแล้วนะไข่ ไข่นกกระจอกเทศ มื้อนี้บริกินอาหารสิงโตพี่น้อง มามา ไอ้น้องเฮาเฮ็ด แซ่บ อืมข้าว คุณเขาเย็นเอาเนาะ มาได้หาข่าวนะลืมเบิ่งข่าวมาก่อนละ
จะมันแล้ว ยังไม่ได้มาเลย
ตัวบลุกมา ตอนกลางคืน
สมมติจะบอกกินยังเลยนะ เป็นจักรจันทร์เลย เขายังกินขาบเดียว
กุ้ง มา เอาคำ คักมันจะคำจะได้ ไหน
ไม่ใช่มาหุงอ่ะ
อืม งงกะเออ มาเห็ดกล่อง
ของดี ผักบุ้งบำรุงสายตา ตาจังสิได้เห็นแน่ อันใดดีอันใดบ่ดี
กินโชว์มึงด้วย
หน้ามืดตามัวตาบอดมาสาม สามปี สามสี่สี่ปี บ่ตายจะลดลงกับบุญหัวแหละปีนี้นะ <laughs> สนกันว่าแห้งๆนี่ ต่ำเลย เบ้นมาขอยสนกันปีนี้แหละบางช่วง อยู่นากับรถทางร้านพี่เกม พี ซี เอ็กซ์ ขนาดจนหมุน ไปไปไปมั่นคือเก่าเขาผิดเนาะเขาแล่นทางตรงอยู่โผล่ออกมาก็หนารถเขาเห็ดเป็นมุนรถคันอ้าวรถป้ายืมป่ามาว่ารถยืมป่า <laughs> บสนหนูผิดนะถ้าเอาเรื่องนะไปเลยไปใครไปมันเลย
แซ่บบ่เฮ้ย
อ๋อครับ
มา
เอา
เอาต่ออีก
สองสองผัวเมียกัน
จวดครับ
พาไปเบิ่งหนังเขากำลัง
กินข้าวสามัคคีสามัคคีแบบนี้คู่มือนะ
เมิดไพ่กับบ่แจ้ง
โอเคเนาะจบคลิปเนาะเอาแล้วบานนี่ข้าจะจบคลิปเลยเด้อบานนี้เด้อที่ข่าวต่อได้บานนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย